ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับวิธีทำ หัวสปริงเกอร์แบบประหยัดน้ำกันนะครับ นี่ก็คือหัวสปริงเกอร์แบบประหยัดน้ำนะครับ อันนี้ท่อนะครับท่อผมตัด ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ความยาวของท่อประมาณ30 เซนนะครับ30 เซนก็1 ฟุตนะครับ อันนี้เราจะมา ทำขาตั้ง สปริงเกอร์กันนะครับ วันนี้ผมบันทึกเสียงที่หลังนะครับทำคลิปวิดีโอไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ผิดพลาดบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผู้ชม เราจะใช้ข้องอ2ตัว3ทาง1ตัวนะครับ หากเราซื้อตามร้านใหญ่ๆจะไม่แพงนะครับข้องอ ก็ต่ออะไรนะครับตัวละไม่แพงครับ3 บาท4 บาทนะครับ2 บาทก็มีนะครับ ถ้าเราไปซื้อร้านปลีกย่อยก็จะแพงนะครับ แพงเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะครับผู้ชม นี่ผมก็ซื้อมาตัวละ2-3 บาทเองนะครับ ตัวนี้ก็ฝาครอบนะครับ ฝาครอบ4 หุนนะครับ ผมใช้ท่อ4 หุนทั้งหมดนะครับ ฝาครอบก็ฝาละ3 บาทนะครับ อันนี้วาล์วนะครับวาล์วปิดเปิดน้ำนะครับ ตัวก็ประมาณ15 บาทนะครับวาล์วนะครับ เราต้องใช้แบบมีเป็นหางปลานะครับ เพื่อ จะได้เอาสายยางมา สวมได้พอดีเลยนะครับ อันนี้เราจะเจาะฝาครอบนะครับฝาครอบเพื่อใส่ สปริงเกอร์นะครับ สปริงเกอร์มันจะมีเกลียวอยู่นะครับ ถ้าเจาะไม่พอดีก็ เราก็ต้องใช้เทปพันเกลียวนะครับ ถ้าจะเจาะพอดีก็ไม่ต้องใช้นะครับเทปพันเกลียวนะครับ อันนี้มันเจาะพอดีใช้ได้เลยนะครับ ราคาหัวสปริงเกอร์แบบนี้ก็ประมาณ2 บาท 3 บาทนะครับ ผมซื้อมาเป็นถุงนะครับ ซื้อมาเป็นถุงเลยนะครับ ครับหัวสปริงเกอร์เราใส่แล้วจะเป็นอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่ก็ตีนมันครับตีนเพื่อใช้ตั้งนะครับ ยกไปตั้งเลยนะครับผู้ชม เอาสายยางเสียบได้เลยนะครับตรงวาล์วนะครับ ความสูงของมันก็ประมาณไม่ถึง2 เมตรนะครับผู้ชม ถ้ายาวเกินมันก็จะล้มนะครับเอาประมาณนี้กำลังดีนะครับ จะละเอียดมากนะครับผู้ชมดูนะครับ เราสามารถต่อพ่วงกันหลายๆตัวได้เลยนะครับ ถ้ามีสวนผักเยอะๆนะครับ วันนี้เราจะไปต่อบนหลังคากันครับเพื่อคลายความร้อนกันนะครับ หากผู้ชมมีสัตว์เลี้ยงหรือผู้ชมจะทำใช้เองนะครับ สามารถลดความร้อนได้ระดับหนึ่งนะครับ เราไม่มีอะไรที่จะ คลายความร้อนได้ดีกว่านี้แล้วนะครับหน้าร้อนนะครับ เราต้องใช้สปริงเกอร์แบบประหยัดน้ำกันดีกว่านะครับ ถ้าเจาะไม่พอดีก็ ใช้เทปแก้วใช้ได้นะครับไม่ต้องกลัวหลวมนะ ครับบางจุดผมก็ไม่ทากาวนะครับ ถ้าท่อมันฟิตพอดีนะครับ สำหรับสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ มันก็ไม่หลุดนะครับผู้ชม เผื่อเราจะถอด ข้อต่อไปใช้ที่อื่นได้บ้างอีกถ้าเรายั้งใช้แล้วนะครับพอหมดหน้าร้อนแล้วเราก็ถอดไปใช้ที่อื่นได้นะครับ ความสูงมันก็ประมาณ เมตรหนึ่งนะครับบนหลังคานะครับจะพอดีเลยนะครับ ห่างกันประมาณ 3-6 เมตรได้นะครับห่างประมาณ6 เมตรนะครับ ต่อตัวนะครับ เราประมาณนะครับประมาณ สปริงเกอร์ ละอองมันถึงกันพอดีนะครับต้อง ประมาณเองนะครับ ก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันนะครับความกว้างความห่างระหว่างช่องนะครับผมไม่ได้ไปวัดดูด้วยนะครับ ผมคิดว่าประมาณ6 เมตรนะครับ ชมดูนะครับเป็นละอองปล่อย มากเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ หากผู้ชมท่านใดได้ประโยชน์ จากคลิปนี้นะครับ หากผู้ชมได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งผมด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ